สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ เค Review ช่องของเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับยานยนต์และนวัตกรรมใหม่ๆทั้งรถยนต์รถไฟรวมไปถึงระบบคมนาคมล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโครงการใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับการเดินทางในประเทศไทย นั่นก็คือ Thai Skyliner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ระบบขนส่งสาธารณะรูปแบบใหม่ที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตขององค์การคมนาคมไทย Thai Skyliner ถูกวางคอนเซปต์ให้เป็นรถไฟลอยฟ้าความเร็วสูงที่รวมเอาความหรูหรา ความสะดวกสบายและความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกันไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่อนาคตของเมืองไทย ดีไซน์ภายนอกมาในรูปแบบที่ล้ำสมัย ใช้โครงสร้างวัสดุน้ำหนักเบาอย่างอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทำให้ตัวรถแข็งแรงทนทานต่อแรงสั่นสะเทือน แต่ยังคงความเบาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่ง ความโค้งมนและเส้นสายถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ได้ค่าแรงต้านอากาศต่ำที่สุด ทำให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงแต่ยังคงประหยัดพลังงาน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในสิ่งแรกที่สะดุดตาคือการตกแต่งภายในที่กว้างขวางและหรูหรา การจัดวางเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางเป็นเวลานาน เบาะทำจากวัสดุพรีเมียมที่ระบายอากาศได้ดีและมีระบบปรับอุณหภูมิในตัว หน้าต่างบานกว้างพิเศษที่ยาวตลอดทั้งขบวนช่วยให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวเมืองและธรรมชาติระหว่างเส้นทางได้อย่างเต็มตา ระบบไฟส่องสว่างภายในใช้เทคโนโลยีเลดอัจฉริยะที่สามารถปรับระดับความสว่างและอุณหภูมิสีตามช่วงเวลา เพื่อให้บรรยากาศภายในขบวนสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมภายนอก ทำให้การเดินทางรู้สึกผ่อนคลายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการติดตั้งหน้าจอมัลติมีเดียส่วนบุคคลที่แต่ละที่นั่ง ผู้โดยสารสามารถเลือกชมภาพยนตร์ ฟังเพลง หรือแม้แต่ติดตามข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ได้ ในแง่ของสมรรถนะ Thai Skyliner สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าพลังงานสูงที่ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่และระบบชาร์จพลังงานอัจฉริยะ ซึ่งสามารถชาร์จพลังงานกลับคืนจากแรงเบรกได้ ความเร็วสูงสุดของขบวนนี้สามารถแตะระดับ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างราบรื่นและเงียบสงบ โดยระบบการสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้ทำให้การเดินทางแทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลย เรื่องความปลอดภัยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้ Thai Skyliner ติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับระยะห่างระหว่างขบวน ควบคุมความเร็วและคาดการณ์สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินที่สามารถทำงานได้ภายในเสี้ยววินาทีหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบมาให้สามารถกระจายแรงกระแทกและปกป้องผู้โดยสารจากการชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ Thai Skyliner ยังให้ความสำคัญกับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานไฟฟ้าระบบใหม่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมหาศาล อีกทั้งยังสามารถใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งไว้บนสถานีและหลังคาขบวนเพื่อลดการพึ่งพาพลังงานภายนอก เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดพลังงาน แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นมิตรกับธรรมชาติและยั่งยืนต่ออนาคต เส้นทางที่วางแผนไว้สำหรับการให้บริการของไทย Skyliner ครอบคลุมทั้งเส้นทางระหว่างเมืองหลักๆของประเทศและเส้นทางเชื่อมสนามบินกับใจกลางเมือง ทำให้ผู้โดยสารทั้งนักท่องเที่ยวและชาวไทยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก รวดเร็วและตรงเวลาโดยคาดการณ์ว่าระบบนี้จะช่วยลดเวลาเดินทางลงกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับระบบคมนาคมที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการเชื่อมต่อระบบดิจิทัล ผู้โดยสารสามารถใช้งาน Wi-Fi ความเร็วสูงในขบวนรถได้อย่างต่อเนื่อง รองรับทั้งการทำงานออนไลน์การประชุมวิดีโอหรือการสตรีมมิ่งความบันเทิงระบบจองตั๋วก็ถูกพัฒนาให้ง่ายและรวดเร็ว สามารถใช้แอปพลิเคชันมือถือในการซื้อตั๋ว ตรวจสอบตารางเวลาและเลือกที่นั่งได้ตามต้องการรวมถึงระบบการชำระเงินแบบไร้เงินสดที่รองรับทั้งบัตรเครดิตและกระเป๋าเงินดิจิทัล สำหรับด้านการบริการ Thai Skyliner จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลและให้ความช่วยเหลือตลอดการเดินทาง มีบริการอาหารและเครื่องดื่มระดับพรีเมียมที่สามารถสั่งตรงผ่านหน้าจอส่วนบุคคลและนำเสิร์ฟถึงที่นั่งได้ทันที นอกจากนี้ยังมีห้องโดยสารแบบพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงหรือใช้เพื่อการทำงานแบบทีม ถ้าพูดถึงข้อดีจุดแข็งที่โดดเด่นของ Thai Skyliner สองพันยี่สิบหก คือความเร็วที่เหนือกว่าความปลอดภัยที่ทันสมัย ความสะดวกสบายระดับพรีเมียมและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้มันเป็นระบบคมนาคมแห่งอนาคตของไทยจริงๆ อย่างไรก็ตามก็มีข้อท้าทายบางประการ เช่นต้นทุนการก่อสร้างที่สูงและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่จำเป็นต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ แต่หากสามารถจัดการได้อย่างดี Thai Skyliner จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยสรุป Thai Skyliner สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ผู้โดยสาร และความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมที่โลกกำลังให้ความสำคัญ เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของระบบขนส่งสาธารณะไทย ที่ไม่เพียงแค่ยกระดับการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากท่านชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เจ เค Review และเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมและรีวิวยานยนต์ใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอให้ทุกท่านในอนาคต ขอบคุณ